เรื่องราวดีๆจากเอมิเรตสเตเดียมหลังจากความปราชัยต่ออาร์เซนอลมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับจริงอยู่นะครับที่ผลการแข่งขันในนัดนี้เนี่ยมันทำให้แฟนผีรู้สึกเจ็บปวดหัวใจนะครับเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกนำ2-1ก่อนด้วยนะครับจากจังหวะที่อาเรียนโดกานาโชเนี่ยหลุดเข้าไปยิงนะฮะแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับทีมมาเสียประตู 2-1 เลยครับจากการยิงของเดแคลนไรซ์ซึ่งเป็นนักเตะที่เคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานนะครับไอเหตุการณ์ลักษณะนี้มันเกิดขึ้นกับแมนยูบ่อยนะชอบจะโดนนักเตะที่เคยมีข่าวด้วยกันเนี่ยนะครับทำแสบใส่นะครับก่อนที่จะเป็นทางด้านของกาเบรียลเชซุสมานะครับมายิงประตูปิดท้าย3-1นะฮะคือเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ก่อนที่แมนเต็ดจะเสียประตู 2-1 เนี่ยโอเคเราก็มีโอกาสชนะเหมือนกันแต่พอเสียประตู 2-1 เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันเป็นสถานการณ์บังคับแหละครับที่ทำให้แมนเต็ดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดันเกมขึ้นไปสู้เพื่อลุ้นประตูตีเสมอแล้วลูกที่กาเบรียลเชซุสมายิงเนี่ยมันก็เป็นการโต้กลับในจังหวะที่หลังในลอยกันไปหมดแล้วนะครับถือว่าเป็น performance เป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่เราจะต้องมานั่งเจ็บปวดหัวใจกันเลยนะครับคือน่าจะเป็นเกมที่แมนเต็ดเล่นดีที่สุดในฤดูกาลนี้แล้วก็ว่าได้นะฮะเรื่องของการประสานงานการเล่นของเกมรุกและเกมรับนะฮะโดยเฉพาะเกมรับที่ดูจะเนียบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นของไอรอนวานบิสก้าที่เอา กาเบรียลมาติเนลลี่อยู่หมัดเลยนะครับดิโอโกดาโลนะฮะที่เล่นแบ็กซ้ายแล้วก็รับมือกับบุคโยซาก้าได้เป็นอย่างดีนะครับรวมไปถึงเซนเตอร์ที่ได้ออกสตาร์ทในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นเลียนเลิฟหรือว่าลิซันโดรมาติเนสนะครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆอย่างแรกนะครับนั่นก็คือฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ถือว่าแย่ถึงขั้นที่แฟนผีเนี่ยต้องมานั่งโทษตัวเองมานั่งเจ็บปวดหัวใจว่าทำไมถึงต้องแพ้ถึง 3-1 สกอร์ขาดแบบนี้นะครับโดยถ้าเกิดเราดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่ให้แฟนผีได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่บ้างนะครับ เรื่องราวดีๆอย่างที่2นะฮะก็คืออาเลฮันโดร กานาโชนะครับเราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยเอริกเทนฮากพยายามจะดันให้เป็นตัวจริงนะครับแต่แล้วก็ไม่ work นะครับพอเขาตัดสินใจให้อาเลฮันโดร กานาโชเนี่ยกลับไปเป็นสำรองนะฮะ ลงมาเกมล่าสุดเจออาร์เซนอลก็เกือบจะทำประตูได้แหมล้ำหน้าไปหน่อยเดียวนะครับผมว่าบทบาทนี้ยังเป็นบทบาทที่เหมาะสมที่สุดสำหรับอาเลฮันโดร กานาโชนะลงสนามมาในจังหวะที่เกมรับของฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเริ่มจะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะครับแล้วก็จังหวะที่ เริ่มจะมีการดันเกมขึ้นมาเพื่อให้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยลุ้นประตูเนี่ยนะครับมันจะมีพื้นที่ให้กานาโชได้ใช้ความเร็วในการวิ่งทางตรงแบบที่หลุดเข้าไปยิงอาร์เซนอลนั่นแหละครับนี่คือเรื่องราวดีๆลำดับที่2ก็คือการค้นพบแล้วว่าอาริอาโดกานาโชในบทบาทที่ดีที่สุดนะตอนนี้ก็คือการลงมาเป็นสำรองเป็น super sub ในการสร้างจุดเปลี่ยนให้กับทีมนะครับเรื่องราวดีๆอย่างที่3นะฮะก็คือลิซันโดรมาติเนสนะครับคือวันในเกมกับอาร์เซนอลเราเห็นแล้วว่าเขาเจ็บไปนะครับแต่ว่าหลังเกมเนี่ย ก็มีภาพออกมานะครับว่าเขาเนี่ยยังเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงเบรกทีมชาติคนนี้ได้นะครับนั่นหมายความว่าการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันไม่น่าจะหนักหนาสาหัสอะไรละครับ ก็เท่ากับว่า ยังไม่ถึงขั้นที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยจะขาดเซนเตอร์ตัวจริงไปแบบคู่เลยนะครับไปแบบแพ็คคู่เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ราฟาเอล วารานก็เจ็บไปนะครับอาการบาดเจ็บของลิซันโด มาร์ติเนสเนี่ยมันคงไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรหรอกครับหลังเบรกทีมชาติก็น่าจะได้เห็นกันนะครับส่วนเรื่องราวดีๆลำดับที่4และเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วล่ะนั่นก็คือ ฟอร์มของราสมุส ฮอยลุนนะครับการลงสนามมาของเขาเนี่ยโอ้โหทำให้เราได้เห็นการจุดประกายอะไรหลายอย่างนะครับ เห็นความแตกต่างจากการใช้อองโตนี่มาเซียลอย่างชัดเจนนะครับ มาเซียลเนี่ยภาพที่เห็นก็คือ พยายามจะไป ชนกับกองหลังนะครับแต่พอโดนกองหลังเนี่ยสะกิดนิดเดียวพวกก็ล้มแผลแล้วแทบจะไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยไม่มีอะไรให้แฟนผีได้ชื่นชมครับแต่พอรัสมุสฮอยลุนลงมานะครับโอ้โหแตกต่างชัดเจนว่าเขาสามารถชนกับพวกกองหลังตัวใหญ่อย่าง กาเบียล มากาเยสได้เป็นอย่างดีนะครับสร้างความปั่นป่วนได้เยอะเลย นะฮะแล้วก็ลูกที่อาเรียนโดกานาโชเนี่ยหลุดเข้าไปทำประตูนะครับลูกนั้นเนี่ยก็เริ่มจากการที่เขาเนี่ยเก็บบอลแล้วตอกส้นให้กาเซมิโร่จ่าย killer pass ให้กานาโชหลุดไปยิงนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของเขานะครับเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับอีกอย่างสำคัญก็คือความเป็นเกมครับเล่นเป็นเกมกว่ามาร์ซิยาลเยอะนะฮะประโยชน์เยอะกว่ามากนะครับความแข็งแกร่งอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าดีกว่าเยอะนี่คือเรื่องราวแง่ดีที่เราได้รับจากเอมิเรตสเตเดียมนะครับนั่นก็คือฟอร์มการเล่นที่มันไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ ตำแหน่งที่แท้จริงของอเลฮันโด กานาโชลิซันโด บาติเนสไม่ได้เจ็บหนักและฟอร์มอันร้ายกาจของราสมุส ฮอยลุนครับหลังเบรกทีมชาติมีโปรแกรมหนักแล้วครับที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับไบรตันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเอริกเทนฮากจะเอาเรื่องราวดีๆตรงนี้ไปสานต่อในเกมที่จะเจอกับไบรตันซึ่งเป็นทีมแกร่งมากๆของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ได้หรือไม่ครับเราติดตามกันเลยนะครับ